กางเกงคาร์โก้มีกระเป๋าด้านข้างสองข้างแบบนี้ เราจะเก็บขาเข้าเนี่ยค่ะทำยังไงจะเก็บให้มันเล็กลง เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะคะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ากางเกงคาร์โก้เนี่ยแต่ละตัวนะคะจะไม่เหมือนกันเนาะคือให้เราค่ะพลิกดูด้านในก่อนพลิกออกมาแบบเป็นตะเข็บนะคะแล้วก็ดูว่าปากกระเป๋าตัวนี้ค่ะ เขาเย็บเจาะเข้าไปในผ้าไหมเข้าไปในส่วนของขากางเกงเนี่ยเย็บเจาะเข้าไปไหมถ้าหากว่าเย็บเจาะนะคะเราไม่สามารถที่จะเก็บจากด้านข้างตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราพลิกดูแล้วนะคะมันไม่ได้มีรอยแบบผ้าตรงส่วนของกระเป๋าค่ะเจาะเข้าไปในเนื้อของกางเกงเขาแค่แบบเอากระเป๋านะคะมาเย็บแปะตกแต่งเฉยๆถ้าเป็นแบบนั้นค่ะก็เลาะกระเป๋าตรงนี้ออกนะคะทั้งสองข้างแล้วก็เก็บด้านข้างค่ะเข้าไป พอเก็บเสร็จแล้วค่ะก็ค่อยเย็บกระเป๋านะคะแปะเข้าไปเหมือนเดิม เนาะอันนี้ค่ะก็จะง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขาค่ะ เย็บโดยที่ปากกระเป๋าตรงนี้มันเจาะเข้าไปในเนื้อผ้าเราไม่สามารถเก็บจากด้านข้างได้เดี๋ยวเรานะคะจะทำการเก็บจากหว่างขาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะจะเก็บจากขาตรงนี้ ประมาณนี้นะคะให้เล็กลงค่ะโอเคเดี๋ยวอันนะคะจะขออธิบายโครงสร้างของกางเกงก่อนเนาะคือพอหลังจากที่เราค่ะเลาะขาหว่างขาตรงนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะหน้าตาของกางเกงอ่ะมันจะได้แบบนี้ ถ้าหากว่าตามดูคลิปอันนะคะอันก็จะอธิบายโครงสร้างแบบนี้นะคะทุกๆคลิปเพื่อที่จะให้เข้าใจนะคะ ว่าจะแก้ไขแบบไหนหรือว่าใครที่ยังเป็นมือใหม่ค่ะยังไม่เคยเลาะออกมาเนี่ย ก็ยังจะมองภาพไม่ออกเนาะโอเคทุกคนเป็นแบบนี้นะพอหลังจากที่เลาะหว่างขาออกมาเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็กางกางเกงออกมามันจะได้หน้าตาแบบนี้อันนี้คือ หลัง อันนี้คือกลางหลังนะคะอันนี้คือหน้า กางเกงเป็นแบบนี้ เผื่อใครเพิ่งจะตามมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกจะได้แบบเห็นภาพนะคะ เป็นแบบนี้เนาะกลางหน้าค่ะคือส่วนของตรงนี้คือส่วนของตรงนี้ค่ะกลางหน้า นะคะส่วนของที่เป็นกระเป๋าค่ะก็คือตรงนี้เป็นตะเข็บด้านข้างแล้วก็กระเป๋าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะกระเป๋า ด้านข้างเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราจะไม่เก็บใช่ไหมคะด้านข้างตรงนี้ไม่แก้ เนี่ยค่ะตรงนี้คือหว่างขา หว่างขาตรงนี้ค่ะก็คือส่วนของตรงนี้ นะคะแล้วก็ส่วนของตรงนี้ค่ะคือหว่างขาตรงนี้นะ อันนี้คือหว่างขาส่วนของด้านหน้าอันนี้หว่างขาส่วนของแพทเทิร์นชิ้นหลัง นะคะทีนี้ค่ะเวลาที่เราจะเก็บเนี่ย คือให้เราดูก่อนว่าเราจะเก็บเข้ามากน้อยแค่ไหนต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเป็นแบบเก็บแค่ส่วนของหว่างขาด้านในนะคะ ไม่สามารถเก็บเข้าแบบเยอะมากนะคะ ไม่สามารถเก็บเข้าเยอะมากได้เนื่องจากว่าทรงมันจะเสียขากางเกงค่ะพอหลังจากแก้เนี่ยมันจะเป็นแบบขาโก่งแบบนี้ ถ้าหากว่าเราเก็บเข้ามากนะคะ ขากางเกงเนี่ยมันจะเป็นแบบขาโก่งตรงนี้ค่ะ จะไม่สวยเนี่ย ฉะนั้นนะคะ เราก็เก็บตามแบบตามสมควรเนาะ ตามแบบเท่าที่มันจะได้อะค่ะ เอาอย่างนี้นะ แพทเทิร์นชิ้นหน้าเนี่ย ส่วนมากนะคะ มันจะมีความแบบเล็กกว่าชิ้นหลัง เดี๋ยวอันวาดให้เห็นแบบหน้าตาเนาะ เนี่ยค่ะ เล็กกว่าก็คือส่วนเนี้ยค่ะ มันจะเล็กกว่าเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมันจะเล็กกว่า จะเล็กกว่าทั้งหมดแหละ ตรงนี้ก็จะเล็กกว่า ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราจะเก็บอะ เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะเก็บแบบ เก็บเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเก็บแล้วนะคะ สมมติว่าเก็บเข้ามาฝั่งละ1นิ้ว สมมตินะคะ เก็บไล่เข้ามาเลย1นิ้ว แล้วก็เก็บไล่เข้ามาค่ะ1นิ้ว เราต้องดูก่อนนะคะว่าขาช่วงตรงนี้ค่ะ มันเหลือมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่ามันแบบพอเก็บแล้วเนี่ยค่ะ มันเหลือน้อยมากอะทุกคนเนี่ย ขากางเกงมันจะเป็นแบบเนี้ย ทรงมันก็จะไม่สวยเห็นไหมคะ เพราะว่าตรงส่วนนะคะมันเล็กเกินไป ส่วนของแพทเทิร์นชิ้นหน้าตรงนี้มันเล็กเกินไป ฉะนั้นนะคะ เราก็มาเฉลี่ยเอา ถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ย สมมุติเราจะเก็บเข้าฝั่งละนิ้ว สมมุตินะคะ สมมติฝั่งละ1นิ้ว แล้วเราดูแล้วค่ะว่าแพทเทิร์นชิ้นหน้าเนี่ยมันเล็กกว่ามากๆ ก็ให้เราเลือกเก็บชิ้นหลังนะคะ มากกว่า อันนี้คือด้านหลังเนาะเนี่ยค่ะ กลางหลัง เนี่ยเก็บจากส่วนนะคะมากกว่า อย่างเช่น สมมติว่าเก็บเข้านะคะ อยู่ที่2นิ้วอะ2นิ้ว ฝั่งนี้ค่ะ เราก็อาจจะถ้าหากว่าเก็บเข้าฝั่งละ1ฝั่งละ1อย่างที่บอกไปว่าช่วงตรงนี้มันอาจจะเหลือน้อยใช่ไหมคะทำให้แพทเทิร์นชิ้นหน้าเนี่ยเสียทรง ก็ให้เราค่ะเก็บนะคะ ชิ้นหน้าตรงนี้แค่ 0.5 ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเก็บฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งด้านหลังตรงนี้ก็กลายเป็น 1.5 แทน รวมแล้วเนี่ยค่ะ มันก็คือจะได้อยู่ที่2นิ้ว ทรงมันจะไม่เสียค่ะ เก็บแค่ชิ้นหลัง ตรงนี้ก็เก็บน้อยหน่อย อันนี้เป็นหลักการนะคะ เวลาทำเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะเก็บเข้ามากแพทเทิร์นชิ้นหน้านะคะ ทรงมันจะเสียเลย เลี่ยงนะคะ เก็บชิ้นหน้าก็คือมาเก็บชิ้นหลังให้มากกว่าเนาะ มันก็จะช่วยทำให้กางเกงค่ะ ทรงไม่เสีย โอเค พอหลังจากที่เราค่ะเก็บแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอได้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยต่อจากนั้นค่ะ เราก็กางกางเกงนะคะ ออกมาให้เป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็เดินเส้นเย็บค่ะกลางหว่างขาตรงนี้เลย ประมาณเท่านี้เลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยอันนะคะจะอธิบายแบบโครงสร้างโดยรวมเนาะ เวลาการแก้นะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆค่ะ ได้รับโจทย์จากลูกค้ามาประมาณไหน แต่ว่าหลักการค่ะก็จะไม่หนีอันนี้ไปนะคะ วิธีการก็จะมีประมาณเท่านี้ละค่ะ ลองดูนะคะ ติดอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ ใต้คลิปได้ เดี๋ยวอันมาอธิบายเพิ่มเติมให้ค่ะ